ดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาล
ค่ะ
แม้ว่าจะยืนยันเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ก็ยังไม่เชื่อมั่นสักทีนะครับกระแสเรื่องของการยุบสภายังมีเรื่อยๆเรื่องของการปรับครม.ก็ยังมีเรื่อยๆเมื่อวานนี้ประสานเสียงเลยครับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรยืนยันชัดเจนหนักแน่นไม่มียุบสภาแล้วการปรับครม.ก็ยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ
อืม
ผมไม่มีปรับอะ
เฮ้ยบอกไม่มีก็ไม่มีสิครับผม
เนี่ยฮะ
อืมไม่มีไง
ประสานเสียงไหม
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกันเลยไม่มีแล้วก็เดินจากไป
ค่ะ
<laughs> ทั้งสองท่านนะฮะ
สั้นๆอืม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
เขา
แม้ว่าทั้งสองท่านจะปฏิเสธหนักแน่นนะครับแล้วก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีการปรับครม.แต่ว่าแหล่งข่าวยืนยันว่าสัญญาณเนี่ยมันมีมาเรื่อยๆฮะ
อืม ค่ะ
สัญญาณการปรับครม.จากนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีมาแต่มีกลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐเคลื่อนไหวต่อรองครับทำให้เป็นไปได้ที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีต้องชะลอเรื่องนี้ไปก่อน
ค่ะ
เขามีข่าวกันว่าอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวคงต้องตามดูหลังจากนี้แหละฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วก็สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร
ดูเสียงบิ๊กป้อมนะครับ
ครับ
ไม่มี
ไม่มีก็บอกว่าไม่มี
อะไร วู้
อ่ะทีนี้ ฟังจากทั้งสองท่านไปแล้วแต่ถ้าจะไปฟังการจับสัญญาณเนี่ยคงต้องไปฟังอีกมุมหนึ่งคือนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เนี่ยท่านมองอย่างไรกับสถานการณ์ณวันนี้เรื่องของการเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าการปรับครม.จะเกิดไหมการยุบสภาจะเป็นอย่างไรนะครับคือนักวิชาการมองอย่างนี้ครับว่าเนี่ยเป็นเจตนาการซื้อเวลาเพื่อลดอุณหภูมิทางการเมืองให้ลดลงมาก่อน
อืม ค่ะ
อย่างเช่นรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะครับอาจารย์ยุทธพรเนี่ยบอกว่าอาจจะเร็วเกินไปครับที่ทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรจะพูดถึงการปรับครม.จะพูดถึงการยุบสภาหรือว่าจะพูดถึงการเลือกตั้งใหม่ครับเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยอยู่ในจังหวะที่เรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองพอสมควรเนื่องจากว่าเหตุขัดแย้งและปัญหาภายในของพรรคพลังประชารัฐจึงหวั่นที่จะกระทบต่อความสัมพันธ์ต่างๆได้ ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งครับอาจารย์วันวิชิตก็เห็นว่านายกรัฐมนตรีกำลังใช้เทคนิคซื้อเวลาจึงปฏิเสธที่จะพูดเรื่องการเมืองหรือแม้แต่การย้ายพรรคหรือแม้แต่การตั้งพรรคใหม่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฮะตั้งพรรคใหม่หรือการย้ายพรรคก็เป็นประเด็นเป็นสัญญาณที่คอการเมืองจับตาอยู่เหมือนกันเพราะว่าสำคัญที่สุดครับอาจารย์วันวิชิตบอกว่าก็ต้องการที่จะรักษาสถานภาพเสถียรภาพของรัฐบาลเอาไว้และต้องการเยียวยาปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐให้ได้เสียก่อนครับ
ทำไมนักวิชาการมองเหมือนกันเลย
ครับ
นักการเมืองบอกยังไม่ปรับ
ค่ะ
ไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ <laughs> นะครับ